ถ้าถามว่า Hoka Mach X เนี่ยเหมาะกับใครมาก มันเหมือน feel แบบเหมือนเราเข้าไปที่คอนเสิร์ตสนุกสนุกสักอันนึงให้เราอิสระอยากจะช้าอยากจะเร็ว นี่แหละคือ Hoka Mach X ในที่สุดผมก็ได้กลับมาอยู่ที่หน้าจอ YouTube แล้ว และวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Hoka Mach X นั่นเองรองเท้า Speed Daily Trainer นี่คู่นี้ นี่เอง นานๆจะได้กลับมารีวิวทาง YouTube ต้องคึกคักกันนิดนึงนะครับผม และผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ผมเฝ้ารอคอยมาเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าผมชอบรองเท้า character แบบนี้ก็คือวิ่งเร็วได้ แล้วก็วิ่งช้าได้ easy ก็ได้ ก็คือพูดง่ายๆว่าคู่เดียวเนี่ยจบทุกเงื่อนไขเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอเกริ่นเท้าความไปก่อนว่าทำไมผมถึงชอบรองเท้าประเภทนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยผมใช้เจ้า Hoka Clifton เจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นสาย support นุ่มๆ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งเริ่มวิ่งนะครับ ก็จะชอบอะไรที่มัน วิ่งสบายๆ วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ หลายคนก็แนะนำว่าเฮ้ยลองใช้ Hoka Clifton ดูนะครับ ผมก็ได้เลือกใช้ตัว Hoka Clifton เจ็ด นั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้มาจนระยะเริ่มเยอะขึ้น เริ่มวิ่งมากขึ้นนะครับ ก็วิ่งตั้งแต่ สิบห้า ยี่สิบ จนไปกระทั่ง ห้าสิบ นะครับ ก็รู้สึกว่าไอ้รองเท้าที่เป็นสาย support เยอะๆ นุ่มๆ สบายๆ เนี่ยมันดีตอนที่เราวิ่งระยะประมาณ ห้าถึงสิบ โล วิ่งเอาออกกำลังกายเอาสุขภาพ แต่ว่าพอวิ่งไกลขึ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวรองเท้าเนี่ยมันมันกินแรงเรา มันให้ความรู้สึกที่มันยวบย้วยนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าพอโลท้ายๆเนี่ยมันจะรู้สึกแบบต้องออกแรงเยอะขึ้นนะครับ ในใจตอนนั้นที่วิ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่า อืมอยากได้รองเท้าที่มันมีความนุ่มอยู่ แต่ว่าก็อยากให้ตัวโฟมเนี่ยมันมีแรงเด้งส่งด้วยนะครับ มันก็อาจจะมีหลาย ๆ ตัวในตลาดนะครับ แต่ว่าตอนนั้นก็ยังรู้สึกไม่ได้ว้าวไม่ได้โดนใจมาก จนกระทั่ง Saucony เนี่ยเขาทำตัว Endorphin Collection ออกมานะครับ ก็ได้โอกาสได้มีโอกาสลองแล้วกันนะครับ ตัว ทั้ง สาม ตัวเลยของ เอ่อ Endorphin Collection ก็คือ Endorphin Shift Speed แล้วก็ตัวตัว Pro นะครับ ซึ่งตอนแรกใจจริงอ่ะ ไปลองเล่นตัว Pro แต่ว่าพอเอาไปลอง test แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยความเร็วเรากับความเร็วรองเท้าอ่ะมันไม่ match กัน พอมันไม่ match กันเนี่ยมันวิ่งไม่สนุกนะครับ คือแรงเด้งแรงส่งเนี่ยมัน มันให้ได้ไม่เต็มที่กับความเร็วของเรานะครับ เรากดได้ไม่ดีเองนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกกับตัว Endorphin Pro เท่าไหร่ แล้วก็ขยับมาลองเล่นตัว Endorphin Speed ดูนะครับ ซึ่งพอใช้ Endorphin Speed เนี่ยรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมันวิ่งช้าก็ได้ มันวิ่งเร็วก็ได้ แล้ว pace ผมอยู่ประมาณ pace ห้า pace หกอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยมันตอบสนองดี ถ้าสมมุติว่าช่วงไหน performance ดีๆเนี่ยมันสามารถกดไปได้ถึง pace สี่เลยในในในบางวันบางช่วงนะครับ แต่ของผมเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ใช่เป็นคนที่มานั่งดู pace ดูเวลาอะไรเยอะ เพราะว่าผมติดวิ่ง city run นะครับ มันคุมอะไรพวกนี้ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยวิ่งแล้วสนุกดี ตอนนั้นมันเหมือนเป็นความรู้สึกใหม่เลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยเจอรองเท้าวิ่งที่มันส่งแล้วมัน spoil เท้าเราได้ขนาดนี้ ตอนนั้นก็เลยใช้ Endorphin Speed ยาวมาก แต่ว่าก็แอบคิดในใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเออ Hoka เนี่ยเขาไม่ทำรุ่นแบบนี้ออกมา เพราะว่าตอนนั้นถ้า Hoka เนี่ยเขาจะมีแค่ตัว Rincon ตัว Mach ที่เป็นตัวสายทำความเร็ว แล้วไอ้สองตัวเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าถูกลืมเลือนในในบ้านเราไปค่อนข้าง เยอะเลย เพราะว่าคนก็จะไปใช้ใช้ตัว Clifton แล้วก็โดดไปใช้พวก Rocket X Carbon X เลยนะครับไอ้ตรงกลางเนี่ยหายไปเลย ซึ่งผมมาเป็นพวกที่ชอบใช้รุ่นแบบกลางๆนิดนึงนะครับ ก็รออยู่ว่า Hoka เขาจะทำออกมาเมื่อไหร่ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะปีที่แล้วเขาก็ทำตัวหนึ่งออกมาก็คือเป็นตัว Bondi X ก็คือเอาตัว support เยอะที่สุดของเขาเนี่ยมาใส่แผ่นคาร์บอน ซึ่งผมอ่ะก็ได้ลองแล้วก็รีวิวไปแล้วนะครับ สามารถตามย้อนไปดูได้ ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบ เพราะว่าทุกวันเนี่ยผมก็ยังใช้อยู่ หลังจากที่เท้าความกันไปยาวเหยียดมาเลยนะครับ ก็มาถึงตัว detail แล้วก็สเปคครับว่า Hoka Mach X มีสเปคและน้ำหนัก แล้วก็รวมถึง drop เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เห็นสเปคกันไปแล้วแบบคร่าวๆนะครับผมผมไม่ค่อยอยากพูดถึงสเปคเยอะเพราะมันสามารถหาดูได้ตามเว็บไซต์ แต่ผมอยากพูดถึง feeling นะครับว่าพอหลังจากที่ผมเอาไปใช้แล้วเนี่ยความรู้สึก กับเจ้า Hoka Mach X มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปทีละส่วนดีกว่า เริ่มตั้งแต่พวกแบบ upper นะครับ midsole แล้วก็ตัว outsole นะครับเริ่มแรกที่ตัว upper ตัวเนี้ยเขาใช้อย่างที่เมื่อกี้ให้ดูนะครับเป็น สเปคไปก็คือผ้าเขาใช้เป็น Jacquard ซึ่ง Jacquard จริงๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แบบหวือหวาว้าวอะไรมาก เพราะว่ามันมีหลายรุ่นที่ใช้นะครับ แต่ว่า texture เขาจะไม่เหมือนผ้าตะข่ายนะครับ เขาจะมีความแบบเหนียวกว่านะครับ แล้วก็มีความเป็นจริงๆ ถ้าจับนึกภาพง่ายๆ เหมือนพลาสติก มากกว่า แต่ก็ยังมีความให้ตัวได้อยู่ นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน upper นะครับ ส่วนเชือกนะครับ เชือกเขาให้มาเป็นแบบแบนนะครับ นี่เป็นแบบแบนแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันมีความแบบเป็นพลาสติก แล้วก็มีความสักๆนิดนึง ส่วนตัวตอนที่ผมใช้ตัวเชือกตัวเนี้ยวันแรกที่ผมวิ่งอ่ะ มันไม่หลุดนะ แต่ว่าพอวันที่สองอ่ะไปวิ่งอ่ะ มันหลุดนะ ผมต้องหยุดผูกเชือก จนสุดท้ายต้องกั้นใจว่าผูกเป็นสองทบไปเลยนะครับ มันก็เลยอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเชือก ถ้าใครชอบล็อกข้อเท้า อันเนี้ยถูกใจแน่นอน ดูดิ เชือกยาวมาก ผมมันไม่ชอบล็อกข้อเท้านะครับ ผมชอบวิ่งสบายๆ ส่วนถัดมาก็คือลิ้นนะครับ ด้วยความที่เป็นรองเท้าสาย speed ลิ้นมันก็บางนะครับ นี่บางแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้มันไม่บาดนะ มันไม่บาด มันทำเป็นแบบนุ่มๆแบบนี้ให้นะครับ ไม่รู้เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นนุ่มๆแบบนี้นะครับ ไม่บาด แต่ส่วนตัวเนี่ยผมอ่ะไม่ค่อยชอบลิ้นรองเท้าลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่า ผมอ่ะเป็นตรงเขาเรียกว่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ มันจะเป็นกระดูกตรงเอ่อหลังเท้าผมอ่ะมันนูนขึ้นมา การที่แบบว่าลิ้นรองเท้าเป็นในลักษณะเนี่ยแล้วมันบุ คือด้านในมันบุมาให้นะ เนี่ยบุแบบเนี้ย เป็นยางนุ่มๆให้ตรงนี้ นิดเดียวไม่เยอะนะครับ ซึ่งพอผมผูกเชือกแน่นเนี่ย มันกลายเป็นว่าแรงกดตรงเนี้ย มันมันมันมี แล้วเวลาผมเขาเรียกว่างอเท้าไปแบบนี้นะครับ ตรงหลังเท้าตรงเนี้ยมันลังกับไอ้ตรงเชือกรองเท้า มันทำให้ผมอะเจ็บตรงกระดูกที่มันอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกแบบจริงๆผมไม่ค่อยชอบลิ้นแบบนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลิ้นแบบเอ่อลักษณะแบบนี้ อันนี้ข้ามค่ายกันนิดนึงพอดีอยู่ข้างหลัง นี่ผมชอบลิ้นที่มันแบบหนาๆหน่อย คือเป็นคนไม่ได้ขี้ร้อนนะครับ เท้าไม่ได้เหงื่อออกเยอะ ก็เลยจะชอบพวกแบบลิ้นหนาๆ มัน สบายดีนะครับ อืม อ่ะกลับมาที่ Hoka Mach X ของเราดีกว่า อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมไม่ชอบ แต่ว่าถ้าใครชอบพวกลิ้นบางๆ อันนี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกอันนึงคือ <laughs> สีตกนะครับ อันนี้สีตก ผมใส่ถุงเท้าขาวอ่ะ มันออกมาเป็นสีนี้เลย <laughs> สีฟ้าๆติดที่ตัวถุงเท้าเลยนะครับ อันนี้ถ้าใครซื้อไปแล้วนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องถุงเท้าที่ใส่กันด้วยนะครับ มันตกนะครับ อันนี้หลังๆจริงๆรองเท้าก็พวกสีแปลกๆที่ไม่ใช่สีเบสพื้นฐานแล้วตกแทบทุกทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ในส่วนของ upper นะครับ แล้วก็ตัวส้นเท้านะครับ ก็ตรงนี้ไม่ได้แคบมากนะครับ ก็ใส่สบายๆ แต่ถ้าใครที่แบบส้นเท้าเล็ก แล้วก็ต้องการรองเท้าที่มันล็อกข้อเท้าได้ดีตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บุอะไรมาหนาสักเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างบางนะครับ แต่ผมชอบเพราะว่ามันสบายๆดีเนาะ แล้วก็เรื่องของหน้าเท้าตัวนี้สำหรับผมอะหน้าเท้าผมไม่ได้มีปัญหานะครับ ผมรู้สึกว่าใส่ได้สบายๆแล้ว แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจคือทรงรองเท้าของเจ้า Hoka Mach X นะครับ ตัวเนี้ยฐานเขาให้มากว้าง เขาให้มากว้าง นะครับ เวลายืนมันจะรู้สึกไม่ดันตรงนี้นะครับ แต่ใครนะครับที่เป็นไอ้เขาเรียกนะปัญหาของ Hoka ในบางรุ่นนะครับ ตัว insole ข้างในนี้เขาตรงด้านข้างตรงนี้ครับ หลายคนบอกว่ามันจะบาดเท้า ซึ่งผมอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่า ผมใส่อะผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องบาดเท้า เพราะว่าอาจจะด้วยรูปเท้าเนี่ยแหละครับ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าตัวรองเท้าหรือว่าผมอวยรองเท้านะ แต่คือเท้าผมมันไม่ได้รับกับไอ้ตรงนี้พอดีนะครับ แต่ว่าถ้าบางท่านเป็นเนี่ยอาจจะต้องมาลองดูก่อนนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันสูง แต่ Hoka เขาจะสูงนะครับ ตรงนี้มันจะสูงกว่าปกตินิดนึง ถัดมาที่ไฮไลท์ของตัว Hoka Mach X ของเขานะครับ นั่นก็คือตัวโฟมนั่นเองนะครับ โฟมตัวเนี้ยจริงๆอ่ะ ทาง Hoka เขาเรียกว่า Profile X Profile X คือการที่เหมือนมันเอาโฟมสองชั้นนะมาประกบกับตัวแผ่นนะครับ ไอ้เขาเรียกว่าเป็นโฟม Profile X ซึ่งไอ้ขาวๆที่อยู่ข้างบนตรงเนี้ยเราเรียกว่า PEBA นะครับ ซึ่งเป็นโฟมที่มีความ ดีดเด้งสูงนะครับ มันจะมีความวิ่งเขาเรียกว่ามันจะให้ character วิ่งที่สนุกหน่อยนะครับ มีความเด้งๆนะครับอ่าแต่ถ้ากดเนี่ยมันจะนุ่มเลย นี่มันจะเป็นแบบนุ่มเด้งนะครับ ดูดิแรงขนาดผมแรงน้อยนะ ดูกดเข้าไปมันจะมีความแบบนุ่มมากนะครับ ส่วนไอ้เขียวๆตรงนี้คือ อี วี เอ นะครับ Hoka ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ หมกมุ่นอยู่กับ อี วี เอ จริงๆนะครับไม่ย้ายเขายังชอบอยู่ เขาก็พยายามปรับนั่นแหละ แต่ว่าก็ยังใช้ อี วี เอ เขาคงมองว่า มันคงเหมาะกับ character แบรนด์เขานั่นเองนะครับ ก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็เป็น PEBA ผสมรวมร่างกับตัว อี วี เอ เป็นเป็นแซนด์วิชนะครับเขาเรียกเป็นแซนด์วิช ไอ้ตรงกลางเนี่ยคือแผ่น P เขาเรียกเป็นแผ่น Pebax นะครับ ก็ก็เป็นลักษณะเหมือนพลาสติกเขาโชว์ด้วยนะเนี่ยเขาโชว์ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยเขาโชว์อยู่ข้างในเนี่ย ได้ยินเสียงจะเป็นแบบ เนี่ยเสียงพลาสติกเลย นะครับ อยู่ด้านในโชว์คล้ายๆกับ Rocket X เลย Rocket X ก็โชว์เหมือนกันนี่เขียนตรงนี้นะครับเป็นสีดำๆเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ เขียนว่า Hoka อันนี้อันนี้ด้านในก็เขียนเหมือนกันนะครับว่า Hoka อ่าแต่สีนี้มันอาจจะไม่ชัด ถ้าอีกสีหนึ่งอ่ะที่เป็นตัวรองเท้าสีขาวข้างในจะเป็นสีฟ้า แต่นี้มันเป็นเขียวกับเขียว อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่แผ่นเนี่ยแหละที่ทำให้เจ้า Hoka Mach X เนี่ยน่าสนใจนะครับ เพราะว่าจากที่ผมเอาไปลองวิ่งเนี่ยวันแรกที่ใส่อะผมรู้สึกว่ามันรับรู้ได้เลย ตั้งแต่วันแรก ที่เราสวมลงไปว่ามันมีแผ่นอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ที่เท้านะครับ ซึ่งตอนแรกมันเหมือนมันดามเท้าเลยนะครับก็ก็ตอนใส่เดินเนี่ยก็รู้สึกว่ามันแบบอืมยังงอได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็รู้สึกเอ๊ะเบาๆนะ แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าตอนนั้นแค่ลองลองเดินเล่นดูนะครับอ่าแต่พอวิ่งเนี่ยเออ feeling เริ่มใกล้เคียงกับตัว Endorphin Speed นะครับ มีเอ่อมันให้ตัวได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้สะท้านเท้าเลย แต่ว่าพอวิ่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าไอ้ Hoka Mach X เนี่ยมันมีความนุ่มมากกว่า Speed อยู่นิดหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวโฟมด้วย นะครับที่ตัวโฟมมันนุ่มกว่านะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่า Endorphin Speed มันจะมีความแน่น มากกว่า ได้ทั้งแผ่นไนลอน แล้วก็ความแน่นของตัวโฟม มันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเวลาเรากดแรงลงไปอ่ะ มันมันไม่ได้ให้ตัวเยอะนะครับ แต่ว่า Hoka Mach X เนี่ยพอกดลงไปมันมีความนุ่มความสบายมากกว่า แล้วก็อีกอันหนึ่ง นะครับ ที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกที่วิ่งก็คือ Hoka Mach X เนี่ย มันคุม pace ได้ง่ายกว่า คือถ้าอย่าง Endorphin Speed เนี่ยครับเวลาเราวิ่งเนี่ย มันจะไหลเรื่อยๆเลย ไหลเป็นน้ำเลย ถ้าสมมุติเราไม่มีสติเราคุมมันไม่อยู่ มันจะไปเรื่อยเลย pace มันจะลงไปเรื่อยแล้วสุดท้ายเราจะหายใจไม่ทัน มันจะเหนื่อยมากๆนะครับ แต่ว่าเจ้า Hoka Mach X เนี่ย มันไม่เป็น แต่ว่ามันจะเร่งเครื่องได้ช้ากว่านะ ถ้า feel ผมยกตัวอย่างนะ มันเหมือน รถยุโรป จริงๆอ่าผมใช้อย่างผมขับอย่างเชฟโรเลตอย่างเงี้ยเวลามันมันขับเนี่ยเวลาจะเร่งเครื่องเร่งแซงมันมันยังไม่ค่อยไปนะครับ ต้องรอถึงรอบมันถึงจะแบบพุ่งนะครับ แล้วมันก็จะคงความเร็วได้ค่อนข้างดีนะครับ Hoka Mach X เป็นแบบนั้น แต่ว่าถ้า Speed เนี่ยนึกภาพนะ ผมว่ามันคล้ายๆกับตัวพวกรถญี่ปุ่น เหยียบแล้วพุ่งเหยียบแล้วพุ่งนะครับ ถ้าเหยียบไม่ดีคุมไม่อยู่มันไปไกลเลย ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะคุมง่าย สมมุติลงไปสี่ปุ๊บเนี่ยมันจะแตะสี่อย่างเงี้ยยาวๆได้นะครับ โดยที่แบบไม่ลงไปมากกว่านี้แล้ว แต่ถ้าเป็น Endorphin Speed เนี่ยมันจะไปไกล เนื่องจากเพราะว่าเพราะว่าตัว Endorphin Speed เนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ยตรงตรงช่วงที่เขาเรียกว่า Speed Low อ่ะมันจะเชิด ตรงเนี้ย มันเชิดเข้าไปมากกว่า เชิดเข้าไปฝั่งนี้มากกว่าทำให้เวลาเรากลิ้งเท้าไปแบบเนี้ย เออ มันมันส่งเราไปมากกว่าอ่าแล้วถ้าสมมุติเราคุมได้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆเลยนะครับ เหมือนรองเท้ามันเคี่ยนมันตีเรานะครับ มันเร่งเร้าเรามากจนเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Hoka Mach X เนี่ยด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลองวางให้ดูนะครับ องศามันไม่ได้เชิดมากนะครับ มันทำให้เวลาเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยมันไปในจังหวะที่กำลังดี วงเล็บนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการทำความเร็วจ๋าขนาดนั้นนะครับไอ้แบบเนี้ยมันจะเป็นมิตรต่อปอดของเราหรือการหายใจเรามากกว่าไม่ตายนั่นเองนะครับ ก็คือไม่เหนื่อยตายนะครับ ก็ยังพอแบบเร่งทำความเร็วได้นะครับคงความเร็วได้วิ่งได้สบายๆกว่านะครับอ่าซึ่งอันเนี้ยก็ย้อนไปที่ตัว character ของ Hoka เขาด้วยนะครับหมายถึงว่าตัวเลเวลรุ่นของเขา เพราะว่าถ้าเขาเชิดเนี่ยครับเชิดมากกว่าเนี่ยมันจะไปทับลายกับตัว Rocket X นั่นเองนะครับ เพราะถ้า Rocket X อ่ะมันจะเชิดมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ ส่วน Carbon X นี่มัน คนละสายอยู่แล้ว เพราะว่า Carbon X เนี่ยมันเป็นแบบสายวิ่ง ultra วิ่งยาวๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งคราวเนี้ยมันก็เลยทำให้เชิดตรงนี้แค่นิดหน่อยพอ ซึ่งอันนี้ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันมันกำลังดีไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับอ่าส่วนตัวโฟมก็อย่างที่บอกไปมันมันนุ่มแล้วมันก็เด้งนะครับ วิ่งได้สบายๆผมเนี่ย จริงๆผมหยุดวิ่งไป ห้า เดือนแล้วนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่เจ็บนะครับก็เพิ่งกลับมาเริ่มวิ่งเนี่ยแหละแล้วก็ได้มีโอกาสมาลองเจ้า Hoka Mach X นะครับซึ่งตอนแรกผมก็วิ่งอยู่ประมาณ pace หก pace เจ็ดนะครับโดยประมาณนะครับจนมาได้ใช้เจ้าเนี่ยวันนั้นน่ะอยู่ดีๆกด ลงได้จนถึง pace สี่นะครับ โดยที่แบบไม่ได้ผมเองก็ไม่ได้อยากจะกะวิ่งเร็วมากนะ ก็วิ่งสักแบบกดไปห้าแล้วมันก็เริ่มไหลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าพอเออมันลงแล้วพอเราเบรก หมายถึงว่าชะลอลงอ่ะมันก็โอเคนะ มันก็อยู่นะ ไม่ถึงกับต้องแบบโอ้โห มีสติเท่ากับตัว Endorphin Speed นะครับ อืม ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันคุมง่ายกว่า เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้าง happy นะสำหรับเจ้า Hoka Mach X ในการคุม pace นะครับ ส่วนตัว ตัวพื้นเนี่ย เขาวางมาเป็นตัวแบบเป็นยางนะครับ เป็นยาง ก็ให้ค่อนข้างเยอะนะ ถือว่าให้ค่อนข้างเยอะ มีแค่ช่วงกลางเท้าที่ไม่มี หน้าเท้านี่เต็มเลยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณส้นเท้านะครับ ก็ก็เหมาะกับที่เขาบอกว่าตัวนี้มันใช้ได้ทั้งซ้อมทั้งแข่ง แล้วก็วิ่งได้ทุกวันนะครับ เพราะว่าถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นรองเท้าที่วิ่งได้ทุกวันเขาจะวางตัวยางมา เต็มรองเท้านะครับ แต่ส่วนตัวว่าถ้าเทียบกับไอตัว Endorphin Speed เนี่ย ผมว่ายาง Hoka ยังสู้ยังสู้ของ Saucony ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันเนี้ยผมลองฝนมันไม่ตกหรอก ทางที่เป็นหน้าฝนนะ แต่ผมดันวิ่งแม่งไม่เจอฝนเลยนะครับ ก็เลยใช้วิธีการ เทน้ำลงหน้าร้านเลยนะครับ เทน้ำทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ลองเอาตัวเนี้ยไปแบบถูๆดู เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนะครับ เนี่ยอย่างที่อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ว่ามันแบบมันมันค่อนข้างลื่นนะมันแทบไปข้างหน้านะครับ แล้วมันก็ก็ยึดแบบมันไม่มีความหนืดเลยครับ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าถ้าเจอฝนหรือว่าเจอพื้นที่เปียกหน่อยเนี่ย Hoka Mach X จะเอาไม่อยู่นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสลองแบบเต็มรูปแบบนะ อันนี้แค่ลองแบบเล่นๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันไหนเนี่ยฝนมันตกแล้วได้ออกไปวิ่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอตัวนี้แล้วกันนะครับแต่เบื้องต้นผมมองแล้วว่าน่าจะเอาไม่อยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็น feeling ภาพรวมนะครับ หลังจากที่ใช้ไปประมาณ สิบ โลนะครับ รอบนี้ยังใช้ได้ไม่เยอะ แต่ผมคิดว่าผมจับ feeling มาให้ได้พอสมควรแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าผมได้มีโอกาสใช้งานมันยาวนานกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมาคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ถ้ามันเกิดครบ ห้าสิบ โลหรือ หนึ่งร้อย โล ว่าสภาพรองเท้าตัวเนี้ยมันยังเป็นยังไง ยังให้ความรู้สึกเหมือนเดิมไหม การตอบสนองของโฟมยังดีอยู่เหมือนเดิมไหม เดี๋ยวผมจะมา ให้คำตอบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่วันนี้เอาแบบว่าความรู้สึกหลัง สิบ โลแรกไปก่อนแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวมาอีกที่ประเด็นหนึ่งในเรื่องของการเลือกไซส์นะครับ การเลือกไซส์เนี่ย ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมเป็นคนที่หน้าเท้า จะเรียกว่าปกติก็ไม่กล้าพูดเต็มปากนะครับ แต่ว่าก็กึ่งปกติแล้วกัน มันค่อนไปนิดนึงไปทางกว้างหน่อยๆนะครับ จริงๆมันกว้างเพราะกระดูกเนี่ยแหละ มันมันมันนูนออกมานิดนึงนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมใส่ Hoka ทุกรุ่นเบอร์เดียวกันหมดเลยนะครับ ก็เลยให้คำตอบได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าผมไปหาคำตอบมาจากแอดมินอีกคนก็คือแอดมินเขาเนี่ยเขาก็ใส่เบอร์เดิมนะครับ แต่เขาแค่รู้สึกว่ามันมันมันแคบไปนิดนึงนะครับ ถ้าใครเคยใส่ Hoka รุ่นอื่นๆอยู่แล้ว เช่นแบบ Speedgoat อาจจะเคยใส่ Clifton อะไรเงี้ยก็สามารถใส่เบอร์เดิมได้เลยนะครับ แต่ว่าบางคนที่เคยใส่ Rocket X เนี่ยอาจจะต้องเอ่อ เช็คนิดนึง เพราะว่าเหมือน Rocket X ตัวสองที่ที่เพิ่งออกมาเนี่ยเหมือนไซส์เขาจะเหลื่อมกับ รุ่นอื่นๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง แต่สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวอย่างที่บอกครับผมใส่ไซส์เดิมนะครับ อันนี้ผมใส่ เจ็ดจุดห้า นะครับ เท้าผมประมาณประมาณ ยี่สิบสี่ นิดๆ อันนี้ผมใส่ เจ็ดจุดห้า มันอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ก็บวกมาประมาณ หนึ่ง เซน นะครับ ก็ใส่ได้สบายๆนะครับ มีพื้นที่เหลือข้างหน้านิดหน่อย นะครับ เรื่องไซส์ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ไม่ได้แคบนะครับ นี่ จบเรื่องไซส์ไปแล้ว แต่ว่าเราจะไม่เปรียบเทียบก็ไม่ได้ เพราะอย่างที่ผมพูดมา ตั้งแต่ต้นว่าเจ้าตัว Mach X ตัวนี้นะครับ มีความละม้ายคล้ายกับ Endorphin Speed จะไม่หยิบ Speed ขึ้นมาพูดก็กระไรอยู่นะครับ ความต่างก็คือตัวผ้า ผ้าของเอ่อเจ้า Endorphin Speed ก็คือคู่ขาวนี่นะ นี่สีใหม่เขานะครับ มีความยืดหยุ่นมากกว่าให้ตัวได้มากกว่า แอดนิกเนี่ยที่เป็นคนหน้าเท้ากว้างใส่แล้วเขาบอกว่า ผ้ามันใส่สบายกว่านะครับ แต่ตรงกลางเท้าต่างกัน กลางเท้าเนี่ยดูเนี่ยสังเกตเลย กลางเท้าของ Mach X เนี่ยกว้างกว่านะครับทำให้เวลายืนเนี่ยมันมั่นคงกว่า ส่วนตัว Endorphin Speed นี่ดูดิ ตรงนี้มันจะแคบนะครับ เวลายืนเนี่ยถ้าคนเป็นคนเนื้อเท้าเยอะ ด้านในเนี่ยครับฝั่งนี้เนี่ย มันจะมันจะเอ็นออก แล้วก็ผมเองนี่นะ เวลาวิ่งผมชอบวิ่ง city run ตัว Endorphin Speed เวลายืนไปยืนตรงเขาเรียกฝาท่อที่มันแบบเหลื่อมกันนิดนึงครับ เท้ามันจะพลิก มันจะแบบเอ็นอึกอึกอึกอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Mach เนี่ยมันจะวางเต็มเท้ามากกว่านะครับ เรื่องความมั่นคงตัว Mach เลยจะได้ไป แต่ว่าตัว Endorphin Speed เนี่ยถ้าใครชอบความเร็วนะครับ จ๋าๆเลยนะครับ Endorphin Speed เนี่ยหน้าเท้าอย่างที่บอกมันเชิดมากกว่า มันทำให้เรากลิ้งเท้าแล้วก็ส่งไปข้างหน้าได้ดีกว่าตัว Mach นะครับ เรื่องความเร็วต้องยกให้ Endorphin Speed แต่ถ้าเรื่องคุม pace แต่ผมยกให้ตัว Mach X ก่อนรีวิวเนี่ยผมลอง ใส่อันนี้ข้างขวานะครับ แล้วก็ Endorphin Speed ข้างซ้าย ลองยืนเหยียบดู แยกแทบไม่ออก เรียกว่ามันตัวหมายถึงว่าหมายถึงตัวแผ่นนะครับ ที่เป็นแผ่นไนลอนกับแผ่น Pebax เนี่ยแยกแทบจะไม่ออกเลย แต่ว่าพอลองใส่เดินไปสักพักหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกว่า ตัว Mach เนี่ยมันจะมีความนุ่มกว่านิดนึงนะครับอืมแต่ว่าตัวแผ่นนี้แทบจะแบบ เหมือนกันเลยครับอืมไม่มีความสะท้านมีแรงเด้งส่งนะครับเออเรื่องตัวแผ่นผมว่ามันก็ชนกันไปเสมอกันนะครับสำหรับ Endorphin Speed แล้วก็ Mach X ส่วนตัวถ้าตอนนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยผมกลับชอบตัว Mach X มากกว่า ถ้าไม่นับเรื่องอีลิ้นรองเท้าที่มันชนกับกระดูกผมนะครับ ผมชอบตัวนี้มากกว่า จริงๆ ถ้ามันเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้เนี่ยไอ้ลิ้นรองเท้ามันให้เป็นแบบของ Endorphin Speed ที่เป็นเป็นผ้านุ่มๆแบบนี้นะ ตัวนี้นี่ผมเทใจให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะถาม เออ ก่อนก่อนจะถามเดี๋ยวผมให้ดูยางก่อน ผมไม่ชอบยางของไอ้พื้นของ Endorphin หรือว่าของ Saucony มาก เนี่ย คือยางของ Saucony เป็นยางที่ดีมากนะครับ แล้วก็ทนนะครับ เนี่ยเห็นมันวางแค่เนี่ย แต่คือมันหนึบมากนะครับ แล้วก็ใช้งานอายุได้ยาวนานมากนะครับผม ส่วนนะถัดมาอีกตัวหนึ่งหลายคนก็คงต้องอาจจะต้องมีคำถามว่า แล้ว Mach ธรรมดาล่ะ Mach ห้าธรรมดา จริงๆไอ้ Mach เนี่ย มัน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 ถูกผลิตมานานนะ แต่คนนะเพิ่งมารู้จักตอน Mach สี่นะครับ ตอน หนึ่ง สอง สามเนี่ยคือมันแข็งกระด้างมากๆนะครับ หลายคนเลยไม่ค่อยชอบนะครับ แต่พอมันเป็น Mach สี่เนี่ยมันมีความนุ่มมากขึ้นนะครับ ไม่รู้เขาไปปรับจูนไอตัว อี วี เอ ยังไงของเขาไม่รู้นะครับ แต่เขายังใช้เป็นอย่างอย่างก่อนหน้านู้นมันก็เป็น อี วี เอ แต่ว่าล่าสุดอะ Mach ห้ามันรู้สึกจะเป็นโฟมที่เป็นการผลิตแบบ Super Critical อะครับ มันมีความแบบ advance กว่า อี วี เอ ธรรมดานะครับ ก็ แต่มันก็ยังเป็น อี วี เอ นะ แต่วิธีการผลิตมันดีขึ้นนะครับ ซึ่งคราวนี้มันก็จะเป็นโฟมที่ต่างกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นโฟม Profile Plus แต่ตัวนี้เป็นโฟม Profile X ซึ่งอันนี้มันมีสาม สามตัวอยู่ในโฟมหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้มีโฟมอันเดียวเลยเพียวๆ แล้วก็พื้นนะครับของตัว Mach ห้า เป็น อี วี เอ นะครับ ตัวพื้นนี่เป็น อี วี เอ ไม่มียางนะครับ อ่า ถ้าเทียบความคงทนและแข็งแรงเนี่ยสู้ตัวตัว Mach X ไม่ได้ที่เขามียางมาให้นะครับ อ่า ตัวนี้นี่คือความต่างนะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวตัว Mach ห้าเนี่ยมีความเบามากกว่า แต่ว่าเขาบอกว่าที่มันไอตัวเนี้ย Mach X ที่มันมันหนักกว่า เพราะว่าเอ่อโฟมมันหนากว่า สิบ มิลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ สิบ มิลนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำหนักตัวรองเท้ามันมากขึ้น แล้วก็แน่นอนครับ ตัวนี้มันมีแผ่น Pebax ซ่อนเข้ามาอีกหนึ่งแผ่น ตำแหน่งยังไงน้ำหนักมันก็เยอะขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าตัว Mach ห้าเนี่ยความกระด้างมันไม่มีนะครับ หมายถึงจะเรียกว่าความกระด้างก็ไม่ได้ แต่ว่ามันจะไม่รู้สึกถึงแผ่นแผ่นในแผ่น Pebax ที่อยู่ข้างในครับทำให้เวลาเรางอเท้ามันงอมันงอได้ smooth กว่านะครับ แต่ว่าแรงเด้งส่งมันมันไม่เท่านะครับ ก็ตัว Mach ห้าเนี่ยผมมองว่าถ้าใคร ชอบแบบวิ่งสบายสบายเรื่อยๆหน่อย แล้วต้องการรองเท้าที่แบบ ไม่ได้ยวบ เหมือน Clifton นะครับ แล้วก็ ทำความเร็วได้นะครับ Mach เนี่ยน่าสนใจนะครับ Mach ตัวนี้ Mach ห้านะครับ Mach ธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าใครต้องการ performance ที่มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ต้องการใช้แผ่นคาร์บอนก็มาที่ Mach X นะครับ ทั้งคู่ผมมองว่า character นี่ต่างกันเลยถึงแม้มันจะชื่อเหมือนกันแต่ character ต่างกันแน่นอนนะครับ ถ้าใครลองได้ได้ได้มีโอกาสลองสวมใส่ก็จะรู้เลยว่ามันต่างกันมากจริงๆ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบ สาม รุ่นอ่ะเดี๋ยวมาสรุปก่อนละกันนะครับว่าทั้ง สาม รุ่นเนี่ยผม ชอบรุ่นไหนถ้าเรียงกันจริงๆนะ ผม ชอบ Mach X นะครับ แล้วก็มา Speed Speed ทำไมมันกลับหัวกลับหางล่ะอ่า Mach X นะครับ แล้วก็ Speed สาม ส่วน Mach ธรรมดาผม ยังเฉยๆไปจริงๆผม ไม่ค่อยชอบพื้นมันเท่าไหร่ <laughs> มันไม่ค่อยทนนะครับ ผมวิ่งไปเรื่อยด้วย ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยใส่รองเท้าแบบหลายคู่ครับ ผมชอบรองเท้าใส่แบบคู่เนี้ยให้มันพังไปเลย แล้วค่อยซื้อใหม่ ฉะนั้นผมเลยชอบรองเท้าที่มันแบบ character ประมาณเนี้ยวิ่งได้เรื่อยๆ ใส่สบายๆ แล้วก็ทำความเร็วได้วิ่งช้าวิ่งเร็วใส่ออกงงออกงานได้หมด ก็ผมก็จะชอบอะไรแบบเนี้ย มันเสียตังค์รอบเดียวแล้วก็ไม่ต้องเสียอีกเลย <laughs> รีวิวที่ดีก็ต้องมีข้อดีข้อเสีย มาเริ่มกันที่ข้อดีก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยผมเนี่ยชอบเพราะว่ามันนุ่มเด้งไม่ยวบอ่าวิ่งสนุกนะครับ แล้วก็ มันสามารถใส่ได้ทุกวันนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญและสุดท้ายก็คือมันคุมเพซง่ายนั่นเองนะครับ ถัดมาที่ข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียผมอย่างที่บอกไม่ชอบลิ้น ไม่ชอบลิ้นรองเท้า ไม่ชอบเชือกที่ยาวจนเกินไป แล้วก็มันเป็นแบบ พลาสติกนิดนึง มันจะรู้สึกแบบมันลื่นๆอ่ะ เวลาผูกมันจะไม่ค่อยแน่นนะครับ หรือผมผูกไม่ดีอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่มันหลุดอะครับ แล้วก็สีตกนะครับ สีลิ้นรองเท้าตก ผมอุตส่าห์ถอยรองเท้าคู่ใหม่มาเพื่อใส่คู่กับเขา สีดันตกซะงั้นนะครับ แล้วก็ ข้อเสียอีกอันนึงก็คือเรื่องของราคา แรงไปนิดนะครับ ตัวนี้นี่อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี้ราคาเต็มนะครับ ถ้าเทียบกับ Endorphin Speed สาม เนี่ย Endorphin Speed สาม จะถูกกว่า หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ อันนี้ Hoka เขาก็ <coughs> อัดราคาแรงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวพื้นอย่างที่บอกไปครับมันลื่น ซึ่งแบบบ้านเราฝนมันก็ตกบ่อยนะครับ บางทีถ้าแล้วยิ่งที่ยิ่งตัวนี้เป็นรองเท้าที่สามารถทำความเร็วได้ด้วย พื้นไม่ควรลื่นนะครับ ถ้าถามว่า Hoka Mach X เนี่ยเหมาะกับใคร ผมมองว่า Hoka Mach X เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนคล้ายๆผมก็คือเอ่อชอบรองเท้าที่สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ วิ่งช้าวิ่งเร็ว easy ลงคอร์ดลงแข่งอะไรเงี้ยครับ ก็คือ all in one จบครบในคู่เดียว แล้วก็คุม pace ง่าย ไม่ยวบ เป็น feel แบบนุ่มเด้งนะครับ แล้วก็สามารถเร่งเครื่องได้ตามความต้องการของเรานะครับ แล้วก็คุมได้เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย Hoka Mach X เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมเอาไปใช้มา ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมวิ่งเนี่ย ตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกแบบสนุกวิ่งสนุกนะครับ แล้วก็ไม่ได้เร่งเร้าเรามาก มันเหมือน feel แบบเหมือนเราเข้าไปที่คอนเสิร์ตสนุกสนุกสักอันนึง บรรยากาศมันมันดี แล้วก็ดนตรีมันจังหวะมัน touch กับความรู้สึกเราพอดี มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปได้อย่างอิสระนะครับ เจ้า Hoka Mach X เนี่ยเป็นแบบนั้นเลยนะครับ มันทำให้เราอิสระ อยากจะช้า อยากจะเร็ว อยากจะทำอะไรเนี่ย มันก็พร้อมที่จะตอบสนองเราตลอดเวลานะครับ นี่แหละคือ Hoka Mach X ก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมให้ อะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่านะครับ ก็คือวันนั้นอ่ะผมอ่ะเอาเจ้า Hoka Mach X เนี่ยไปลองมาแล้วผมก็มีมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลอง เอ่อใส่เจ้า Hoka Mach X แล้วก็ฟังเพลงเมทัลดูว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะครับ ก็เลยก็เลยลอง test ดูผมก็เลยเลือกเพลง Master of Puppets นะครับ ก็โอ้สนุกใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วได้มีโอกาสใช้เจ้า Hoka Mach X เนี่ยลองดู หรือว่าจริงๆถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะ ถ้าเป็นตัวสายทำความเร็วแล้วลองเปิดฟังเพลงเมทัลดู อาจจะเป็นเพลงอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีเพลงไหนอยากแนะนำก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ ผมว่า มันสนุกดีนะกับการใส่รองเท้าทำความเร็วแล้วฟังเพลงเมทัลเนี่ยมันมันเดือดดีนะครับ แล้วก็วิ่งมันขึ้นแบบวันนั้นแบบมันขึ้น คูณสิบไม่ได้เลยนะครับ เรียกว่าติดใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้หลังๆ บางวันผมก็ก็ถ้าวันไหนซ้อมเร็วหน่อยไม่แต่ไม่ได้คุมเพสนะ เพราะว่าจริงๆผมก็เป็นคนที่วิ่งไม่ได้คุมเพสไม่ได้ดูโซนสักเท่าไหร่นะครับ เน้นเอามันอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าใครอยากเอามันแบบผมก็ลองเปิดเพลงเมทัลแล้วก็วิ่งไปด้วย แล้วก็ถ้ารู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด follow กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ